ทุกคนวันนี้น้องต้นข้าวมาจ้านี่มีเรื่องจะเมาให้ฟังต้นข้าวมา เมืองสองแควจ้าประมาณ5 โมงไหม อาจจะไลฟ์สดนะทุกคนจ้านี่คือเราอยู่ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์พิษณุโลกเมืองสองแควค่ะ นะฮะเดี๋ยวจะออกพาชมเมืองนะจ๊ะทุกคนจ้าเดี๋ยวพาชมเมืองจ้ะ นี่ฮะทุกคน นะฮะใครจะทำบุญนะฮะ รถมาก นี่ฮะทุกคน บรรยากาศแบบดีมากทุกคนน้องต้นข้าวจะมา รถตู้ใช่ไหม แล้วแต่เลยค่ะเนี่ยถ้าเกิดออกไปซ้ายมือนะฮะก็จะไป ถนนคนเดินพิษณุโลกทุกวันเสาร์นะฮะแต่วันนี้วันอาทิตย์ไง ใช่ เมื่อคืนมีผ่านไปแล้ววัดจันทร์ตะวันตกวัดจันทร์ตะวันออกจะอยู่ซ้ายมือ นะฮะทุกคน นะฮะอ่ะ นี่วัดท่ามะปรางนี่ทุกคน โอ้ยเดี๋ยวมีเวลาต้องไปถ่ายวัดท่ามะปรางด้วยทุกคนจ๋าด้านตรงด้านทะลุไปนั้นก็จะเป็นแม่น้ำมังกรแม่น้ำน่านทุกคนจ๋าเราเดินชมเมืองก่อนแล้วกันเนาะ นี่ทุกคนเราก็ทำเป็นพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้แหละเข้าใจไหมเพราะว่าคนมันซุบซิบซุบซิบจ้ะ ซุบซิบซุบซิบบอกว่าช่องนี้อ่ะพูดแต่เรื่องน้องต้นข้าวเชียร์น้องต้นข้าวแล้วไงล่ะจ๊ะ ต่างคนต่างเชียร์เธอจะไปเชียร์ใครก็เชียร์จ้ะ ช่องนี้เนี่ยถ้าเกิดเธอมาเม้นเลอะเทอะไม่หวังดีกับน้องต้นข้าวนะฮะต้องขอความกรุณาจ้ะ หรือว่าเข้ามาชมเฉยๆเพื่อความบันเทิงเพราะว่าลีลานะฮะช่องนี้ของอาจารย์ไฮโซวิธีการพูดวิธีการจาแบบบันเทิงเริงรมย์ค่ะไม่ได้พูดแบบวิชาการ นะจ๊ะทุกคนบันเทิงบันเทิงแล้วก็พยายามที่จะร้องเพลงกลบเกลื่อน นะฮะไม่ให้ทุกคนเครียดเข้าใจไหม แล้วก็ไม่ให้ที่จะแบบว่าพูดถึงแต่น้องต้นข้าวทุกวินาทีเพื่อจะวัดใจว่าคนที่มาดูช่องเราเนี่ยถ้าเกิดเราไม่พูดถึงน้องต้นข้าวสักนาทีหนึ่งนะฮะเขาจะรับได้ไหมเขาจะยังแบบจริงใจกับช่องของเราไหมทุกคนแต่ที่ความจริงใจหายากนะเธอนะพวกเธอเข้ามาฟังอ่ะ นะอาจารย์ไฮโซก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเธอเป็นคงเป็นใครจริงใจกับใครบ้าง ถูกไหมทุกคน ก็ไม่รู้หรอกว่าเธอจะจริงใจ เดี๋ยวนี้อย่างแม้แต่น้องต้นข้าวเห็นไหมมีแต่คนตักเตือนว่าพวกที่อยู่รอบข้าง มันก็มีหาผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยเขาบอกเราก็บอกไม่หรอกอย่างน้อยๆว้ายตายแล้วดูดอกกระทกลกสิ กระทกลกดอกสวยงาม เงาะป่าเหรอเขาเรียก มันเป็นดอกลูกเงาะป่า อันนี้ดอกมันยังลูกยังไม่สุกแต่ทุกคนยังเขียวๆอยู่เลยอะ เนี่ยยังเขียวๆอยู่เลย อันนี้ดอกเยอะมาก สวยไหมล่ะเคยถ่ายให้ดูแล้วคราวที่แล้วก็มาเมืองสองแคว ผักบุ้งก็เยอะเลยทุกคนนึกถึงพี่ฝนอีกแล้ว พี่ฝนก่อนจะเป็นนักร้องลูกทุ่งดังทุกวันนี้นะครับแกก็เก็บแต่ผักบุ้งทานแกบอกสมัยเด็กๆแกยอมรับเลยว่าแกยากจน ลำบากนะฮะ นะน้องต้นข้าวก็ลำบากไปคนละแบบเนาะ ยุคนี้เป็นยุคแห่งความรักค่ะใครที่แบบว่า สู้ชีวิตกตัญญูเนี่ยคนไทยก็จะรักค่ะแล้วก็เสียงต้องมีเสน่ห์ด้วยนะ ไม่ใช่ร้องเพลงเปิดหมวกแล้วทุกคนจะรักทุกคนจะออกรายการจะไปเดินสายแบบน้องต้นข้าวเนี่ย ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะ เอาถามจริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ใช่ดราม่าอย่าหาว่าเดี๋ยวแฟนคลับน้องเอาน้องไลอันก็ได้อะ แฟนคลับน้องไลอันเนี่ยเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมเอาตรงๆเลยเขามีงานออกงานเยอะเหมือนกับน้องต้นข้าวไหม เอาถามจริงๆเลยก็ไม่ค่อยนะไม่ค่อยมีข่าวเนาะ แต่เขาก็มีแหละคอนเสิร์ตเขาก็ต้องจัดกันเพื่อจะโปรโมทขายบัตรด้วยรักษาฐานแฟนคลับด้วยไหมซึ่งก็เลิศนะ เราก็ไม่ได้บูลลี่ด้อยค่าเขานะแต่สำหรับน้องต้นข้าวนี่คือแบบบางคนนะตอนนี้เมื่อวานก็เห็นนะ อุ้ยโพสต์ลงเพจ รักมากนั่งดูบางคน 4-5 ชั่วโมงเพลงที่น้องต้นข้าวร้องอย่างนั้นอย่างนี้หลงรักรักแต่ว่ารักแบบพ่อลูกนะไม่ออกเหมือนอีตาคนนั้นนะ อีตาคนนั้นน่ะเขาจะแบบเพ้อคลั่ง ใช่ไหมอีตาคนนั้นน่ะที่มีคนแบบบอกว่ามันพยายามถ่ายหน้าตาให้ดูใครเขาอยากดูหน้าของมึงแล้วก็เพ้อถึงความรัก อุปโลกตัวเองว่าเป็นพ่อของน้องต้นข้าวรักลูกมากลูกอยู่จังหวัดกาญจะย้ายไปอยู่จะไปหางานทำที่นั่นจะไปประมูลงานที่นั่นอะไรของมึงอะไรประมาณนี้ฮะทุกคนตกลงมันยังไม่หายคลั่งใช่ไหม ก็ไม่ได้ตามนะทุกคนตอนนั้นมันมีคนติดตาม300กว่าคนก็ขยับมา 600-700 ตอนนี้มันถึง 1,000 คนแล้วยังอย่าลืมนะพวกจิตอ่อนบางคนชอบแนวนี้นะแนวเพ้อเพ้อคลั่งๆแนวมิดๆหน่อยอะฮะ มึงเข้าใจไหมบางคนก็ชอบอะมึงก็ไปตามกันไม่นั้นคนเราเนี่ยเห็นไหมความหลากหลายเราก็ต้องพยายามตักเตือนไงมึงช่องนี้กูก็ตักเตือนนะ ไม่ให้คนที่แบบว่าเพ้อแต่เรื่องข่าวโลกีบันเทิงไปวันๆไง ใช่ไหมพูดอยู่บ่อยๆเพราะสังคมมันเสื่อมลงศาสนาก็เสื่อมแต่เราไม่เหมารวมถูกป่ะพระดีก็มี แต่ถ้ามึงจะช่วยกันให้สังคมดีขึ้นจริงอะนะฮะมึงต้องสอนให้สังคมคนในสังคมอะที่เป็นแยกสีแตกแยกกันอะกลับมาสามัคคีกัน ให้รักและหวงแหนประเทศชาติเข้าใจไหม ไม่ใช่แบบ ยังทำเฉยขายแต่ของไปวันๆทุกคนนี่ฮะทุกคนศาลเจ้าแม่ทับทิมทุกคน มึงเข้าใจที่พูดไหมเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม บางคนนะพอเห็นสีกากับสมีมีอะไรกันเป็นข่าวใหญ่โตโอ้ยออกมา แต่เวลาเป็นชาติบ้านเมืองเขมรวางระเบิดคลิปลงคลิปหลุด จะขายชาติกันอยู่แล้วไอ้พวกล้มล้างการปกครองมีปัญหากับกฎหมายความมั่นคงมึงเข้าใจไหมที่กูพูดเนี่ยเพราะอะไรมันเรื่องใหญ่มากบางคนยังไม่รู้จักเลย ว่าอีนักการเมืองที่มันชอบกันอยู่นะเป็นพวกมีปัญหากับความมั่นคงจริยธรรมตกต่ำร้ายแรงมึงเลยมาพูดไงมึง มึงจะอยู่ยังไงถ้าชีวิตมึงมาร้องฟังเพลงอย่างน้องต้นข้าวและไม่สนใจใยดีอะไรกับบ้านชาติบ้านเมืองต้องขอบคุณเม้นดีๆนะที่มาเม้นแบบชอบบอกว่าเออดีที่พูดห่วงใยประเทศชาติเพราะบางคนมันสมองกลวงไม่มีสำนึกจริงๆทุกคนอย่าว่าแต่การศึกษาเลยนะเราไม่บูลลี่ค่ะแต่อีกคนพวกเนี้ยเป็นภัยกับความมั่นคงเพราะมันไปเป็นพวกไง นะฮะกฎหมายความมั่นคงอ่ะอย่างง่ายๆอย่างเงี้ย112พูดไปเลยเยอะแล้วมันเป็นกฎหมายปกป้องสถาบัน คุณจะมาด่าในหลวงจะมาเกลียดชังอาฆาตมาตร้ายแล้วด่าแล้วมายกโทษให้นิรโทษกรรมให้สุดซอยอะไรก็ตามมันไม่บังควรมันไม่สมควรถูกไหม ทุกคน ก็พูดแบบว่าสับปะรด นะแล้วปรากฏเมื่อวานก็มีเมนไง มาเม้นบอกว่าทำใจก่อน หาลากขอโทษนะต้องใช้คำนี้ มึงทำใจขนาดนั้นเลยเหรอพอกูพูดเรื่องบ้านเมือง แสดงว่ามึงเนี่ยอยู่ในฝั่งที่มีปัญหากับชาติ ใช่ไหมมึงก็เลยแบบทำใจ มึงจะมาฟังแต่น้องต้นแคบก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีใครว่า นะเพราะว่าช่องนี้เนี่ยมีประโยชน์อยู่แล้วแหละกูว่ามาฟังได้เพลินๆแต่แบบก็พยายามเปิดใจรักชาติบ้างนะมึงรักชาติแต่ปากไม่ใช่มึงไปหลงอวยนักการเมืองนะฮะรักนักการเมืองมากกว่ามึงนั่นแหละจะบาปมึงก็จะย่าง มึงเลือกนักการเมืองเข้ามามึงชอบนักการเมืองที่มีปัญหากับประเทศชาติกับความมั่นคงกับกองทัพ เข้าใจยังจะขายชาติจะล้มล้างการปกครองมึงเลือกไปได้ยังไงฮะ ปากมึงรักชาติได้ยังไงฮะมึงหลงพวกของมึงเข้าใจไหมขอบคุณทุกเม้นต์เลยทุกคนน่ารักมากแม้แต่เม้นต์ลบๆเม้นต์ที่แบบดูรู้สึกว่าสมองอาจจะยังไม่พัฒนานะเราก็ยินดีนะฮะที่จะมาตอบอย่างนั้นฟังให้ได้รับให้ได้นะมึงเพราะช่องของกูนะฮะไม่ได้ช่องขายชาติไม่ได้ช่องที่แบบนะฮะสร้างความแตกแยกกูส่งเสริมคนดีมึงเข้าใจไหม ไม่ใช่ไหมเดี๋ยวมึงอีพวกนี้มันจะชอบแบบ ย้อนกลับมาเองไง มันจะชอบบอกว่าช่องนี้เลย อย่าเอาเรื่องการเมือง มาพูดไอสัตว์ช่องของกูมึงไม่รักชาติมึงก็ไปช่องอื่น แต่มึงก็ระวังเอาไว้บาปกรรมว่ามึงสนับสนุนคนชั่วเลือกเข้ามาบริหารมีอำนาจมึงเห็นแล้วยังปากท้องมึงดีขึ้นไหมทุกวันเนี้ย กูถามมึงสิแต่ตอนสมัยก่อนเนี่ยด่ากันทุกวันเอาง่ายๆอ่ะอย่างยุคลุงตู่เนี่ยเขาก็ทำงานเขาก็บริหารประเทศของเขาไปไม่เคยคิดร้ายกับประเทศชาติมึงก็ด่าเขารายวันแต่ตอนนี้มึงกล้าออกมาด่าไหมพอพวกมึงโกงกินขายชาติกันนะ ฮะจ้องแต่จะแก้กฎหมาย112จ้องแต่จะนิรโทษกรรมจ้องแต่จะ ยกเลิก แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปราบโจรแสดงว่ามึงเป็นโจรนะสิ มึงถึงไม่ชอบกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปราบโจรโทษหนักๆแค่เนี้ยพวกมึงก็ฟังสิที่กูพูดนะถูกไหม ขอบคุณนะที่เม้นมาให้เห็นบางคนนะไม่พอใจอ่ะไม่รักชาติอ่ะไปที่อื่นไม่ต้องมาดูช่องของกูนะพวกเราเนี่ยแฟนคลับ FC UFO น้องต้นข้าวเป็นแฟนคลับที่มีคุณภาพตรงนี้จ้ะ ไม่ใช่แบบว่าไร้สาระไปวันๆหาผลประโยชน์ไปวันๆนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้ไงที่มีข่าวจำได้ไหม ที่บอกสงกรานต์ไฟดูดคนน่ะ ว้ายสวยทุกคนไฟดูดคนแล้วก็จากโลกไปจำได้ไหมแต่เขาก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงคนไปเล่นน้ำจะมีแบบวงเวียนน้ำพุทุกคน นี่สวย วันนี้มาลุ้นกันน้องต้นข้าวจะร้องเพลงอะไร นะฮะ จะมีเพลงออกเมื่อวานนัดพบหน้าอำเภอความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพลงของครูลบชัดๆเลยนะฮะออกในปี 2500 เท่าไหร่บอกไปแล้วทุกคนจำได้ไหม จำไม่ได้อีกต้องพูดบ่อยๆเหรอ นะฮะ2526ไงทุกคน ถ้า2525นั้นจะให้รอพศไหน นะฮะพาชมเมืองทุกคนอย่าว่ากันนะ หลงแล้วนะเนี่ย หลงรักหลงรักเมืองพิษณุโลก นะฮะ คำขวัญประจำจังหวัดว่าไงจ๊ะน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวท่องมาหรือยัง ต้องมาพูดให้ฟังกับแฟนคลับที่จะมาฟังน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวเนี่ยบอกแล้วไงต้องมีทีมงานค่ะ ต้องให้อาจารย์ไฮโซไปช่วยแล้วแหละ เดี๋ยวจะทำงานจะได้แบบประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วกัน จะไม่คิดเงินค่ะแต่ทีมงานเขาจะเอาไหมอ่ะ พอเราไม่คิดเงินเขาก็จะต้องสงสัยว่า ไอ้นี่ทำไมไม่คิดเงินอีกถูกปะ ว้ายมีป้ายธนาคารโกงไทยเราไม่อยากถ่ายเลยอะทุกคนเคยโดนโกงไป100,000ทุกคนตั้งแต่ปีน้ำท่วมอียิ่งลักษณ์อะฮะ ยังไม่ได้คืนเลยมันบอกถ้าอยากได้เนี่ย ให้ไปฟ้องศาลเอาร้ายกาจมากเงินของกูแท้ๆมึงโกงไปนี่สะพานเอกาทศรส นะฮะแต่เป็นถนนนเรศวรตลกปะ นะฮะตรงนี้เป็นถนนนเรศวรแต่เป็นสะพานเอกาทศรสแต่ตรงนู้นจะเป็น สะพานนเรศวรแต่จะเป็นถนน แนวแบบไปจากถนนเอกาทศรสอีกถนนหนึ่งทุกคนงงไหมแทนที่จะใช้ชื่อให้มันตรงกับถนนสะพานเดียวคนจะได้ไม่งงเนาะแต่อาจารย์ไฮโซมาบ่อยไง ปีละครั้ง at least ก็เลยจะคุ้นชินรู้จักไปหมดทุกหย่อมหญ้าว้ายต้นอะไรอ่ะทุกคน เมื่อวานเห็นน้องไปร้องที่ไหนนะวัดสว่างอารมณ์หรืองานที่3อ่ะ มันก็ไวรัลได้ไวมากเลยนะ นี่อนุสาวรีย์พญาจักรีที่ปกปักรักษาประเทศชาติ นะฮะสมัยก่อนพม่าจะมาบุกเมืองเหนือประเทศสลาดเราอันนี้หาแนวเมื่อก่อนเชียงใหม่ยังไม่เป็นจังหวัดนะเพิ่งมาเป็นตอนหลังจากรัชกาลที่5ตอนแรกนี่จะเป็นเมืองเหมือนเป็นเมืองขึ้นนะเหมือนเขมรนะทุกคน เขมรเมื่อก่อนก็เป็นประเทศราชเป็นของเราหมดเลยมันจะมาบอกว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นของมันมันจะบอกว่าชุดไทยเป็นของมันเพราะมันรู้ไงไอ้พวกเนี้ยว่าเมื่อก่อนมันก็คือคนไทยนั่นแหละ นะฮะแต่ฝรั่งเศสเสือกมาเป็นล่าอาณานิคมอะไรต่างๆนานาจนเราเสียดินแดนไปจำได้ไหมที่เคยเล่าให้ฟังที่กรมหลวงชุมพรสลักตัวเลขไว้ที่หน้าอกของท่านสักเอาไว้อะว่ารศ112เพราะว่าท่านโกรธแค้นฝรั่งเศสมากที่บุกรุกลุกล้ำอธิปไตยและทำให้เราเสียดินแดนไปเยอะมากตอนสมัยรศ112ท่านก็แค้นมากแล้วก็เลยสักที่พระหน้าอกขวา เบอร์มือถือที่อาจารย์ไฮโซถ่ายทำอยู่นี่ก็ขึ้นต้นด้วย112โดยบังเอิญนะทุกคนเดี๋ยวหลังจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้เบอร์นี้มาแบบตลกเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับฟ้าดินลิขิตเลยทุกคน นะฮะเพราะว่าไปไหว้ท่านมาที่ จังหวัดชุมพรที่ท่านสวรรคตพอดีแล้วก็รู้ประวัติท่านแล้วตอนนั้นเนี่ย TikTok มันแบนไง มันหลุดไป7ช่องมันไม่ให้เราเล่นเพราะเราออกมาพูดเรื่องบ้านเมืองรักบ้านเมืองกันนะตามประสาหน้าที่เนาะ ออกมาพูด ไม่ยอมพวกที่มันคิดร้ายกับชาติไง พรรคการเมืองไหนที่มันขายชาติล้มล้างการปกครองเราก็จะตอบโต้อะไรประมาณนี้ช่องปลิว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 จนเราต้องไม่ได้เล่นไปเป็นเดือนทุกคนจริงๆ จนต้องไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่อะก็คือได้เบอร์นี้แล้วขึ้นต้นด้วย112แล้วก็ วันที่ไปขอเปลี่ยนเบอร์เนี่ย มันหนักแล้วไง ไม่ได้เราต้องกลับมาเล่น TikTok เพราะว่า TikTok เนี่ย นะฮะ มันไม่อยากให้เราพูดความจริงแสดงว่าเราต้องยิ่งต้องสู้อะทุกคน ก็เลยเอาวันที่19พฤษภาซึ่งเป็นวันสวรรคตครบ100ปีของ กรมหลวงชุมพรวันนั้นถ้าเกิดได้เบอร์อะไรก็จะเอาเบอร์นั้นเพื่อจะได้เบอร์ใหม่มาสมัคร TikTok ให้ได้ทุกคน จำได้เข้าใจใช่ไหมอารมณ์ประมาณนี้แล้วปรากฏพอไปที่ตอนนั้นไปที่ร้านมือถือทุกคนเชื่อไหม กระบะหนึ่งที่เขาโยนมาเนี่ยมีเบอร์เต็มไปหมดเลยแต่เบอร์แรกที่เห็นก็คือขึ้นต้นด้วย1112 112ทุกคน3ตัวแรกรีบเอาเลยทุกคนจ้า นึกถึงพระองค์ท่านเลยนึกถึงวันที่ เราไปอ่านประวัติว่าท่านสักที่หน้าอกว่ารศ112มันบังเอิญไหมล่ะเห็นไหมความตั้งใจของเราอะทุกคน จนทุกวันนี้เล่น TikTok ก็ใช่ว่าจะรอดนะ มันก็ยังกลั่นแกล้งค่ะทุกคนอีพวกสัตว์นรกพวกนี้มันก็ยังกลั่นแกล้งช่อง TikTok ของเราจ้ะ ไม่ใช่ว่าจะรอดนะเราก็สมัครใหม่แต่ถ้าเกิดเบื่อเราก็เลิกเล่น ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาแต่อย่าลืมสิ เดี๋ยวมันจะไปเข้าทางพวกมันไงบางคนไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมจะต้องไปอะไรมากมายกับชาติบ้านเมืองไอสัตว์มันเกิดมามึงมีเป็นความเป็นคนมนุษย์เหลืออยู่ไหมอย่าเนรคุณแผ่นดินถูกปะ หน้าที่คือหน้าที่ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะ น้องต้นข้าวจะร้องเพลงอะไรเมื่อคืนก็นัดพบหน้าอำเภอเป็นอัลบั้ม ปี 2526 นะฮะ ซึ่ง นัดพบหน้าอำเภอเนี่ยก็จะมี เพลงอะไรอย่างที่ดังๆอนิจจาทิงเจอสองเพลงทุกคนสองเพลง จะมีเพลงอยู่สองเพลงแล้วก็เพลงแม่ค้าไงที่เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องสงครามเพลงอ่ะ หนังเรื่องแรกของพี่พึ่งปี26อ่ะก็มีเพลงแม่ค้า ก็จะมีสองเพลงอนิจจาทิงเจอกับนัดพบหน้าอำเภอที่น้องต้นข้าวเอามา ขึ้นเวทีเมื่อวานใช่ไหมโอเคเนาะเดี๋ยวจะยาวไปทุกคนเดี๋ยววันนี้มาเจอกันเดี๋ยวจะลงให้ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะไลฟ์สดตอนเย็นให้ดูนะครับถ้าไม่มีอะไรถ้าสัญญาณย้ายมาจาก dtac มา True แล้วดีนะฮะก็จะได้ดูไลฟ์สดแต่ถ้าไม่ดีเราก็จะอาจจะรีบเปลี่ยนเป็นทำคลิปทันทีเลยทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับ